เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผม มาครับผมมาเบิ่งครับผมห้างมดแดงครับ นี่ห้างหนึ่งครับผม นี่เด้อครับห้างหนึ่ง นี่อีกครับห้างหนึ่งครับผม อันนี้มีหลายห้างอยู่ นี่ครับผม อีกห้างหนึ่งครับ อยู่นี่สองห้างสามห้างครับ นี่ นี่ครับผมห้างหนึ่งครับ มันย้อนแสงหน่อยเด้อครับผม นี่ครับ ป้าจะพาไปเบิ่งไข่ไดโนเสาร์ครับ นี่ครับผมไข่ไดโนเสาร์ พุ่นห้างบักใหญ่เลยครับผม เอา จังใดก็ติดตาม รับชมในช่องสิงห์เขอะชาแนลนะครับ YouTube สิงห์เขอะชาแนลครับผม พี่น้องเบิงเบิงเบิง ทั้งไข่ทั้งเป้งอืม เบิงเด้อครับเบิงเด้อครับโอ้ยพุ่นนะ ทั้งไข่ทั้งเป้งไตออกยุบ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  เฮ้ยสะอ่อนครับสะอ่อน พุ่นครับบุ้ย มีแต่ใหญ่ๆครับ พุ่นนะเฮ้ย คัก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  เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับผม ทั้งไข่ทั้งเป้งครับไข่กับไข่ใหญ่ๆ ไข่ใหญ่ๆเป้งๆเลยครับ เนื้อเป้งก็ไปคั่วกินเนาะ